นี่พึ่งออกมาได้แล้ว
เออ อืม
เออ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำ
นี่ฉันสวยขนาดทำนายอึ้งเลยเหรอ
เออไม่ใช่ขนาดนั้นซะหน่อยเธอก็หลงตัวเองไปได้
หึก็นายมองฉันตาไม่กระพริบเลยนี่
ฉันก็แค่ภูมิใจชุดใหม่ที่ฉันซื้อให้เธออะ
<laughs> ขอบคุณนะที่ซื้อให้อ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเรากลับไปเปลี่ยนที่โรงแรมก็ได้นะไม่เห็นต้องให้ฉันมาเปลี่ยนหลังพุ่มไม้เลยอ่ะ
เออแถวนี้ไม่มีคนหรอกน่า
<laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างพอฉันใส่แล้วอ่ะราคาเสื้อที่นายซื้อให้อ่ะมันตกไหม
เออก็อืมก็สวยดี
ฮะอะไรนะ
ก็บอกว่าเสื้อสวยดี
แล้วฉันใส่แล้วเป็นยังไงอ่ะ
เออ ก็ตอบไปแล้วไง
นี่ตอบมาดิฉันใส่แล้วสวยไหมอ่ะ
เออนี่เธอพอได้แล้วนะไปหาอะไรกินกันปะ
เดี๋ยวตอบก่อนดิฉันใส่แล้วสวยไหม
โอ้ย เออ
<laughs> ตอบดีว่าสวยหรือไม่สวยอ่ะ
สวย
<laughs>
ไปหาอะไรกินกันเถอะ
อืมโอเคปืนปืน
อะเฮ้ยอะไรนะ
ก็ลองเป็นแฟนกันเดือนหนึ่งไม่ใช่หรอมันก็ต้องมีคำแบบว่าน่ารักน่ารักเรียกกันดินายชื่อปืนฉันจะเรียกนายว่าปืนปืนแล้วกันนะโอเคนะ
ไม่โอเคไม่เลยไม่เอาชื่อนี้เด็ดขาด
เอาน่ารักดีนะปืนปืน
โอ้ยไม่เอาพึ่งเรียกกันธรรมดานี่แล้วน่า
ทำไมล่ะปืนปืนน่ารักดีนะ
นี่ไม่เอาอย่าเรียกอีกแล้วขนมันลุกหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะฉันชอบนะปืนปืนน่ารักดีออก
ไม่น่ารักสักนิดเลย
ไม่เอาน่ารัก
ไม่น่ารักไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
โอ้ยกลับมาอีกครั้งแล้วนะฮะทุกคนครับสำหรับ skin สุดเท่ในตำนานที่บอกเลยว่าของเนี่ยมันต้องมีไว้ทุกคนบวก damage 2นะฮะผมแล้วก็อัตราการยิงขึ้นอีกหนึ่งตั้งแต่วันที่19มิถุนายนจนถึงวันที่25มิถุนายนนี้เท่านั้นนะทุกคนครับ8ทีการันตีได้แน่นอนใครที่ยังไม่มีเป็นเจ้าของนะรีบกันเลยนะครับทุกคนครับมาแล้ว skin สุดเท่สีแดงนะจาก Rampage ใหม่ล่าสุดโอ้โห บอกเลยนะฮะทุกคนครับ skin นี้สุดร้อนแรงที่ควรค่าแก่การสะสมตั้งแต่วันนี้นะทุกคนครับจนถึงวันที่17กรกฎาคมนี้รีบกันเลยนะฮะในตู้ Lucky Evo เลยฮะทุกคนครับมาสุ่มเพื่อสะสมโคเคนแล้วก็หินแปลงร่างแล้วก็นำมาแลกกันได้เลยนะครับผมรีบเลยด่วน เธอจะเอาอะไรเพิ่มไหมอ่ะเดี๋ยวฉันไปสั่งเพิ่มให้
โอ้ยแค่ที่นายสั่งมานี่ก็เยอะแล้วไม่ต้องแล้วล่ะ
อืม
เออนี่ปืนฉันขอถามอะไรนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ดิถามมา
คือ ฉันอยากรู้ว่า ทำไมนายอยู่ดีๆนายถึงมาบอกชอบฉันแล้วก็มาขอเป็นแฟนกับฉันล่ะ
ก็ ฉันเป็นคนเลวที่ชอบคนดีละมั้ง
หึ นายว่าฉันเป็นคนดีงั้นเหรอ
อืมตอนเนี้ยนะ
เออแต่ว่าฉันเป็นไรเดอร์ชักวูนะ
<chuckles> ฉันก็เคยเป็นเหมือนกันนี่
แต่ นายรับได้เหรอที่ฉันทำงานอะไรแบบนี้อ่ะ
<chuckles> ไม่ได้หรอก
เอ้า
ก็ถ้าหลังจาก1 เดือนนี้ความรู้สึกของเราสองคนมันยังเหมือนกันคือ เราสองคนรักกันฉันก็จะไม่ยอมให้เธอทำงานนั้นต่อไปอีกแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจาก1 เดือนนี้แล้วมัน
อย่างน้อยครั้งหนึ่ง เราก็ได้ลองแล้วนี่ ใช่ไหม
เอออืม
นี่ตลอดทั้งทริปเนี้ยตลอดทั้ง1 เดือนเนี้ย เรามาลองพยายามศึกษาดูใจกันให้เต็มที่เถอะนะหลังจากกลับบ้านไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อเธอโอเคไหม
เอออืมโอเค
แต่เธอคงไม่ติดอะไรใช่ไหมที่ฉันเคยเป็นไรเดอร์ชักวูมาตั้งหลายปีแล้วอะ
เออนายยังยอมรับฉันได้เลย ฉันก็ต้องยอมรับนายได้อยู่แล้วล่ะ
<chuckles> ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนเนี้ยฉันเลิกทำแล้วที่พาเธอมาเที่ยวแถวเนี้ยก็เพราะว่าจะมาดูที่ไว้เปิดร้านด้วย
อ๋อ
แต่ฉันไม่ได้บังคับเธอนะ สุดท้ายก็อยู่ที่เธอว่าเธอคิดยังไงอะ
อืมอืม
<chuckles>
<laughs> ถึงแล้ว
อืม1 เดือนมันผ่านไปไวจังเลยเนาะ
แต่ก็สนุกมากเลยนะ ฉันได้ไปเที่ยวตั้งหลายที่แน่ได้ไปเล่นน้ำ เล่นทะเล ไปเที่ยวภูเขา ได้เล่นเครื่องเล่นที่ฉันไม่เคยเล่นอีกอะได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างที่ฉันไม่เคยทำ แถมได้ไปกิน ได้ไปนอน ได้ไปรู้จักสิ่งหลายๆอย่างอีกตั้งเยอะอะถ้าเกิดว่านายไม่จ้างฉันไปอะฉันก็คงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้หรอก
อืม1 เดือนที่ผ่านมาเนี้ย ก็เป็น1 เดือนที่ฉันโคตรๆมีความสุขเหมือนกันล่ะฉันเองก็หวังว่าเธอจะมีความสุขเหมือนกันนะ
เอออืม เออแล้วว่าแต่ เราไปเที่ยวกันครบ1 เดือนแล้วอะแล้วแบบนี้เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอะ
เออ <chuckles> ก็มันหมดที่ฉันเหมาเธอแล้วนี่
อ๋อ อืมนั่นสินะ
ยกเว้นแต่ว่าเธอจะไปลาออกจากการเป็นไรเดอร์ชาร์กวูแล้วมาเป็นแฟนฉันตลอดไปอ่ะ
เออ เออปืน
<chuckles> นี่ความรู้สึกของฉันน่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่ามันอ่ะ รักเธอเข้าแล้วจริงๆอ่ะ
เออปืน
แล้วว่าแต่ <chuckles> เธอ คิดยังไงอ่ะ1 เดือนที่ผ่านมามันทำให้เธอรักฉันบ้างไหมอ่ะ
เออเออ คือ คือว่าฉันก็ รักนายเหมือนกัน
อ่า
<laughs>
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเธอก็จะมาเป็นแฟนฉันไม่ไปเป็นไรเดอร์ชักบูแล้วใช่ไหม
ก็ถ้านายจะจ้างฉันเป็นแฟนนายตลอดชีวิตอ่ะ ฉันก็จะไปลาออกให้นะ
อืมฉันจะจ่ายเธอด้วยหัวใจฉันหมดทั้งดวงเลย
<laughs>
เฮ้ยไอ้ปืนโอ้ยไปเที่ยวมาเป็นเดือน
เออ
เออ
เออนี่
หึ
มัน
อะไรหรอ
นี่เธอ
เออนาย
เออเดี๋ยวนะ นี่แกรู้จักผึ้งด้วยเหรอวะ
เออ รู้จักดีปืนอย่าบอกนะว่านี่คือผู้หญิงที่แกบอกว่าแกพาไปด้วยอ่ะ
อืมใช่ทำไมวะ
เธอเป็น ไรเดอร์ชักบูนี่หว่า
ก็ใช่ไงฉันก็เล่าให้แกฟังไปแล้วนี่
เออแต่ว่า เธอคนเนี้ย เป็นไรเดอร์ชักบู ที่ฉันเคย กดมาใช้บริการแล้วว่ะ
เออ อะฮะ
เออ
อะไรนะ
ปืน
แก ว่ายังไงนะ
คือฉันเคยกดใช้ บริการพึ่งแล้วอ่ะ
เออ
ปืน คือว่าฉัน
เรื่องจริงเหรอพึ่ง เคยไป บริการมันแล้วเหรอ
เออ อืมเขาเป็นลูกค้าคนแรกของฉันอะ
อะ
เอ้ยโอ้โห
ฮะ เออ
ฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าโลกมันจะกลมขนาดเนี้ยโอ้ยไรเดอร์สาวๆมีตั้งเยอะแยะทำไมแกมาชอบคนนี้วะ
แต่ว่า ปืนเรายังเหมือนเดิมใช่ไหมอะปืนไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมอะ
เออนี่เธอถึงไอ้ปืนไม่คิดแต่ฉันคิดด้วยคือฉันกับไอ้ปืนเคยมีกฎกันว่าเราจะไม่ยุ่งผู้หญิงคนเดียวกันน่ะ
ฮะปืน
เออเดี๋ยวคือ ขอให้ฉัน ตั้งสติก่อนได้ไหม ตอนนี้ฉัน ไม่รู้จะทำยังไงอะ
ปืนฉันรักนายนะ นายยังรักฉันอยู่ใช่ไหมอะ
เออพึ่ง ฉันไม่รู้อะ
ปืน
ฉันขอเวลาก่อนนะ
ปืนแต่ว่า
ไม่ว่าฉันคิด
พึ่ง ฉันยังไม่พร้อมอะฉันขอตัวก่อนนะ
สักแค่ คนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ฉันได้แค่นี้ เรื่องเธอกับฉันท่องไว้
เออไอ้ปืนไอ้ปืนไอ้ปืนรอก่อนโอ้ยโอ้ยไอ้ปืน
เฮ้ย
แก แกอย่าคิดมากนุ้ย
แกไม่ให้ฉันคิดมากันเหรอผู้หญิงที่ฉันรัก เคยไปบริการแกแล้วเนี่ยนะ
เออแล้วฉันไม่รู้ไหมเราว่าแกจะมาชอบคนเนี้ย
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันวะว่าแกเคยใช้บริการคนนี้ไปแล้วอะ
เอ้าแล้วฉันจะไปรายงานแกทำไมเล่าว่าฉันไปใช้บริการผู้หญิงคนไหนบ้างอะเออแต่ว่าฉันไม่ได้ชอบเธอหรือว่าอะไรเธอหรอกนะเว้ยเธอก็แค่เป็นไรเดอร์คนหนึ่งที่ฉันอยากลองอะถ้าฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่แกกำลังจะจริงจังด้วยฉันรีบบอกแกไปนานแล้ว
โอ๊ยมาพูดตอนนี้ก็สายไปแล้วเว้ย แกรู้ไหมฉันรักเธอไปหมดใจแล้วด้วยฉันวาดฝันชีวิตของฉันกับเธอ ไว้ตั้งหลายอย่างแล้วอะ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน แกหล่อเว้ยแกยังมีผู้หญิงให้รักให้จริงจังอีกเยอะ แต่คนเนี้ยถึงแม้ว่าฉันจะไม่จริงจังไม่ได้สนใจไม่ได้รักไม่ได้ชอบสักนิดอะแต่ว่าฉันก็ติดนะเว้ยถ้าฉันจะต้องเห็นผู้หญิงคนที่ฉันเคยใช้บริการแล้วแล้วมาเป็นแฟนของเพื่อนรักฉันอะยังไงฉันก็ไม่เอาหรอกเพราะอย่างนั้นอะแกหาคนใหม่เอานะ
โอ้นี่คือคำพูดที่แกจะมาปลอบใจฉันเหรอ
ไม่ใช่ ฉันก็จะปลอบใจแกดีๆนั่นแหละ แต่แค่อยากจะบอกแกว่าดีแล้วแหละที่แกไม่ต้องไปสานต่อความสัมพันธ์กับยายคนนั้นน่ะ เพราะว่าฉันเคยใช้บริการไปแล้วอะเพื่อน ฉันคงรู้สึกดีไม่ได้แน่ถ้าแกไปเอาเธอคนนั้นมาเป็นแฟนจริงๆอ่ะ
โอ๊ย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ
โอ้ยขอโทษนะเว้ย
แกไม่ผิดหรอกบางทีคนที่ผิดอ่ะนู่น ไอ้ฟ้านู่นทำไมมันต้อง แกล้งฉันแบบนี้ด้วยวะ <chuckles>